น้องได้บ้างไหมวันนี้
ก็พัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้น อ๋อยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวใช่ไหม เราเปลี่ยนพี่ดาไหมลูกเปลี่ยนพี่ดาเราเปลี่ยนพี่ดา โดลาซอนฟา3 4
คิดนิ่งคน กล้ำกลืนแต่น้ำตา ขี้ริ้วขี้เร ไม่เรื่อมเรโสภา
ครับผมสวัสดีผู้ชม FC ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้ ตอนนี้คุณหมูอยู่กับ ไม่เงี้ยสึมกับไอ้ขี้ตุ่มนะครับ ไม่ไอ้สึม <laughs> เป็นไงน้อง น้องได้บ้างไหมวันนี้
ก็พัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้น อ๋อยังไม่ต้องยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวใช่ไหม เราเปลี่ยนพี่ดาไหมลูก เปลี่ยนพี่ดาเราเปลี่ยนพี่ดา นะก็คีย์บอร์ดก็ยังคงเดิมนะครับนะคนเดิมของเราที่เหลือก็ให้ฝนได้พัฒนาขึ้นไปของดาก็เหลือแค่เล่นคอร์ดเล่นได้ยังเนี่ยเล่นคอร์ดเปียโนช่วงเพลงช้านะ ดาก็เหลือช่วงนั้นนะพวกลูกโซโล่พวกลูกลูกเล่นอะไรต่างๆก็ดาก็ได้ต่อหมดแล้วแหละเพราะว่ามันมีโน้ตอยู่นะครับ วันนี้อาจจะพูดเหนื่อยๆหน่อยเพราะว่า ไม่ได้กินข้าวกลางวันนะครับวันนี้มีแขกมาเยี่ยมช่วงกลางวันนั่นแหละนะมันก็คาบเกี่ยวมาช่วงพักเที่ยงพอดีคุณหมูก็เลยไม่ได้กินข้าวปกติต้องทานข้าวกลางวันข้าวเช้าไม่ทานก็ได้แต่ว่าข้าวกลางวันไม่ทานไม่ได้ตอนนี้4 โมงกว่าแล้วจะหมดแรง <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว นะแล้วก็เหลือซ้อมวงทุ่งอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับนะอดเอาใหญ่แล้วอดเอา <laughs> อะไรนะ
โตแล้วอดเอา
ใหญ่แล้วอดเอานะก็เหลือของฝนที่ว่าเล่นคอร์ดของฝนจะเล่นง่ายนะครับ ของฝนก็จะเล่นง่ายอยู่ตรงที่แบบ จริงๆแล้วคุณหมูคิดเป็นโน้ตคู่5ให้นะครับเวลาที่เล่น sound string มันจะอลังการกว่าแต่ว่าอันนี้เอาโน้ตเดียวให้รอดก่อนนะยังไม่ต้องถึง <laughs> โน้ตเดียวได้จบเพลงก็บุญแล้วนะเดี๋ยวเขาค่อยพัฒนาไปเรื่อยนะครับนึกภาพตอนแก้มบุ๋มกับแก้มเกียรติเลยแก้มบุ๋มกับแก้มเกียรติมาใหม่นี่เหมือนฝนเลยนะครับยังไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่ว่าเขาจะเก่งนะครับส่วนทีมงานอื่นก็ยังอยู่ครบนะครับช่างเบียร์กับพี่เมย์ก็ยังประกบกันอยู่เหมือนเดิมนะครับของพี่เมย์คุณหมูยังแค่สอนผ่านๆนะยังไม่ได้มาติวเข้มให้นะครับเหลือของดอมที่ยังไม่ได้ต่ออะไรให้มากมายนะครับแค่บางช่วงบางตอนนะครับดอมก็นั่งเหงาโดนแม่ด่าไปพลางๆก่อนนะครับเครื่องพวกนี้ก็พอได้แล้วนะครับทีนี้ก็เหลือนักร้องนะครับมาถึงวันนี้เราจะให้พวกเขาแข่งกันแหละทีนี้นะ ถึงวันจริงจังขึ้นมาเนี่ยใครเก่งกว่าก็ได้เป็นตัวจริงนะครับเพราะว่าดูแววแล้วสูสีเลยนะครับคู่นี้ใครแพ้ได้เป็นพิธีกร <laughs> ใครชนะได้เป็นนักร้องเดี๋ยวจะหาว่ามีคนบอกว่าคุณหมูแบบนี้เด็กก็เสียใจแยกมันก็ต้องมีผิดหวังถูกใจไม่ถูกใจบ้างแต่ว่าเราได้ตกลงกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับต้องพัฒนานะวงนี้เราจริงจังนะเราไม่ได้มาเล่นๆเราได้ตกลงกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคุณหมูคงต้องอยู่ข้างนอกนะครับนะเพราะว่าวันนี้จะไปซีเรียสเรื่องของเฟสมากกว่านะครับเพราะว่าเฟสเขาโซโล่แบบแป๊กๆมานานแล้วเนาะ โซโล่แบบแป๊กๆมานานแล้วไอ้ปาล์มมองหน้าแบบ ฉงนมาหลายทีแล้วก็เลยเดี๋ยวช่วงนี้ปล่อยให้พวกเขาได้ติวเพลงเร็วกันก่อนนะครับก็คือซ้อมเอาจังหวะนะซ้อมเอา rhythm ที่มันเข้าขากันก่อนและคุณหมูก็จะซ้อมเจ้าเฟสฝึกเจ้าเฟสอยู่ข้างนอกนะครับตอนนี้ก็จะฝึกเป่าโซฟาโนให้แล้วก็เพิ่มเติมลูกเล่นต่างๆนะซึ่งปีก่อนคุณหมูไม่ได้ต่อให้พวกเขานะครับก็แค่ผ่านๆนะเพราะว่าถ้าพูดตามตรงคือปีที่แล้วเราเสียเวลาไปกับมือกลองนานมากนะครับกว่าจะให้มือกลองอยู่ตัวให้มือกลองตีจังหวะยืนพื้นให้คนอื่นเล่นได้เนี่ยโอ้แค่นั้นก็เป็นเดือนแล้วแต่ว่าปีนี้ก้าวเขายืนพื้นได้ไวนะครับแต่ว่าพวกลูกเล่นอะไรก็ยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็พอพาวงไปได้แล้วแหละนะเดี๋ยวจะโซโล่ลูกเล่นหวานๆของโซฟาโนให้ฟังนะครับมาหนูดีนะอันนี้ต้องหวานเจี๊ยบเลยช่วงนี้12จังหวะ ต้องเป่ายาวให้ได้นะแต่ว่าเอาโซโล่ท่อนกลางก่อนตื้อดื้อดื้อตื้อ ตุ้ยให้ได้ก่อนตุ้ย อย่าอัด ค่อยๆบีบขึ้น ตื้อตื้อตื้อ สามสี่ ทำไมสองสามไป อย่าปล่อยลงออกมาหมดทีเดียวค่อยๆเก็บไว้กักไว้มันกักได้เป่ายาว ทีนี้เป็นตอนฟาเลย ค่อยๆปล่อยตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ไม่ใช่ตุยต้องตุย ตื้อ ไม่ตื้อตื้อตื้อไม่ได้ตื้อตื้อต้องตื้อ เอาลิ้นกักให้ลิ้นตัดให้ ฟาโซเลโด ทีนี้ไม่ต้องพรมก็ได้เป่ายาวไปแต่ว่าใส่ไวบราโต้เข้ามา โซฟาโนตัวนี้ราคาประมาณ10,000ซื้อมา10,000ถ้วนนั่นแหละนะครับนะแต่ว่าตัวนี้ก็ราคา20,000กว่าบาทราคาค่อนข้างหนักเลยนะครับตัวนี้และเป่าง่ายกว่าตัวนี้จะเป่าง่ายกว่าเหมาะกับเด็ก ตัวนี้ก็เด็กก็เป่าได้แหละเพราะว่าเราก็ใช้มาทุกปีแต่ว่าครูหมูมองว่าเอ๊ะมันเห็นพวกไอ้เฟสเป่ากันเอ๊ะมันเป่ายากหรือเปล่าวะก็เลยซื้อตัวใหม่มา ที่ไหนได้ตัวนี้มันก็เป่าได้นี่หว่า นึกว่ามันเป่ายากนะก็เลยซื้อมาใหม่นะครับโดลาซอนฟา3 4ตุดตุ้ยนะตุดตุ้ยตุ้ยก็คือการสุยนิ้วขึ้นนะตุดตุดก็คืออันการอุดลิ้น ไม่ต้องเคาะไม่ต้องเคาะ 2 3
ส่องกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา ใจ สะอื้น
ลองกระแทกก่อนนี้เนี่ยกระแทกขึ้นไปแบบ กล้ำกลืนแต่นะเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้ได้แล้ว แก้วเสียงแล้วกระแทกออกไปให้กว้างกว่านี้กล้ำกลืนแต่น้ำตา ขี้ริ้วขี้เร ไม่เรียมเรโสภาตรงนี้เป็นเบาลงอยากมีผิวขาวเหมือนงาฉันไหนเกิดมาเป็นคนผิวดำตรงนี้ล่ะผิวดำ
คิดนิ่งคมกิ่ง กล้ำกลืนแต่น้ำตา ขี้ริ้วขี้เร ไม่เรื่อมเรโสภา
ฝนตกลองออกเสียงใน3 4ฝนตกลงมาน้ำบ่าทั่วไป ไหลเจิงไหลลงมาอีกไหลเจิงบึงนอง3 4ไหลเจิงลดลงมา ไหลเจิงบึงนองกบเขียดก็ร้องดังระงมไพร แล้วค่อยไปเปิดปากกว้างดังระงมไพรไหมฝนตกลงมา one two three ฝนตกลงมาน้ำบ่าทั่วไป ไหลเจิงบึงนอง
กบเขียดก็ร้อง ดังระงมไพร ฝน ซา ฟ้า ประทานกำไร ฉันคงจะได้ชื่นใจเหมือนกัน อ้อมลอดชายคาน้ำฝนหยดมา แสนเศร้า กำโซ
โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้เน้นไปที่เก็บรายละเอียดนะครับ ทุกๆวันเราจะเก็บรายละเอียดหมดเลยนะท่านที่กำลังหงุดหงิดว่าไอ้พวกนี้มันจะเมื่อไหร่มันจะเล่นเป็นเพลงสักที เล่นเป็นเพลงไม่ได้นะครับ เราโชว์เต็มเพลงไม่ได้นะ ต้องเข้าใจว่ามันคือเพลงประกวดนะครับ แล้วก็เราไม่ใช่เด็กมัธยมด้วย แล้วก็ไม่ใช่ประกวดรายการใหญ่นึกออกไหม ประกวดรายการใหญ่เขาห้ามเลยนะเขาห้ามถ่ายออกอากาศนะอย่างเช่นรายการโทรทัศน์ต่างๆอะไรเงี้ยเขาจะไม่ให้ถ่ายออกอากาศแม้แต่ทีมงานเองงานที่ไปประกวดระดับมัธยมการประกวดรายการนู่นนี่นั่นเขาจะไม่ให้ถ่ายออกอากาศก่อนวันประกวดนะครับ แต่ว่าของเราทำช่อง YouTube อยู่แล้วนะซึ่งครูหมูเป็นคนควบคุมทั้งหมดเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำเสนอวันละนิดละหน่อยนะครับ ให้เห็นถึงพัฒนาการของเด็กๆนะของเรานะครับ ว่าวันนี้เป็นยังไงพรุ่งนี้ต่อไปจะเป็นยังไงอะไรเนี้ยจริง ๆ เราก็ปรับทีเดียวให้เด็กเก่งเลยไม่ได้นะครับแล้วค่อยๆค่อยๆเก็บทีละคนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ที่ยังไม่ได้เก็บเลยก็มี percussion ของดอมกีตาร์นะครับกีตาร์ก็ค่อยๆเสริมให้เขาไปนะเพราะว่าเขาก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่ แล้วก็มีของโซฟาโนที่ต้องโซโล่เป็นพระเอกนะครับเป็นพระเอกที่ต้องโซโล่หวานๆนะเด็กเขาไม่สามารถที่จะมี sense ที่จะแบบประดิษฐ์อะไรที่สวยหวานๆได้เองนะครับเราต้องออกแบบให้เขาแล้วก็ ฝึกให้เขาทำได้นี่คือการฝึกเด็กนะครับนะส่วนกลองนี่ก็นะฝึกความมั่นใจให้เขาอีกหน่อยก็น่าจะโอเคแล้วมีคนบอกว่าเหมือนเด็กเสพยาอะไรแม่งตาเหมือลอย <laughs> คือถ้าไม่ใช่ลูกเราอ่ะเราโกรธนะถ้าท่านว่าแบบนี้กับลูกคนอื่นเนี่ยเด็กกับใครในวงก็แล้วแต่เราโกรธนะอันนี้ลูกเรานะเรารับได้นะครับเราก็ไม่ได้โมโหจนขาดสตินะเพราะว่ามันก็เหมือนจริงๆนะ <laughs> โอเคหยอกๆแซวๆกันไปเนาะยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับนะเวลาคอมเมนต์ก็ไม่เน้นอวยจนพวกเราหลงระเริงไปนะครับก็อาจจะมีการติชมบ้างสอบถามอาการสารทุกข์สุขดิบบ้างได้นะครับนะคอมเมนต์มาเพื่อให้กำลังใจได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะลืมบอกวันที่เขา วันนี้7 พยนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่ไม่รู้เพราะว่าเหลือคลิปงานแตรวงอีกเพียบเลย